วันนี้หนุ่มสิเฮ็ดเมนูอ่อมเนื้อใส่บักเขียพี่น้อง เนี่ยแซ่บๆเนื้องัวพี่น้อง เนื้องัวติดมันพี่น้อง เป็นเนื้อ ก็เอิ้นว่าเนื้อเสือฮ้องไห้นะพี่น้องเนาะ เนี่ยแซ่บๆเดี๋ยวมาอ่อมใส่บักเขือพี่น้องมาติดตาม ติดตามผลงานพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หนุ่มให้กินใหม่ต่อไปเนาะครับเนาะ มาพี่น้อง คันพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยครับ เนี่ยอยู่หน้าเตาพี่น้องมันมามา มาเบิ่งวิธีการพี่น้องไป มาเริ่มกันเลยพี่น้องมา พริกตำใบพี่น้องพริกสามสี่หน่วย ลงกับเนื้อเลยหัวเลย เอากล่องเอากล่องพี่น้องเบิ่งก่อน กับตะไคร้พี่น้อง ตะไคร้ ใส่น้ำปลาจังหน่อย มีกรดจังหน่อยนะ น้ำปลาร้าพี่น้องขาดบ่ได้น้ำปลาร้า ใส่จักหน่อยเนาะน้ำปลาร้า กับเนื้อ น้ำปลาร้าก็ประมาณนี้นะครับ บ้างก็คือขาดตัวนี้ไปพี่น้องสั่นมันบ่แซ่บครับเพี้ยพี่น้องเพี้ย ใส่เพี้ย แต่หลายขมหลายเด้อพี่น้องนี่เพี้ย ตัวมันออกขมๆพี่น้องเพี้ยตัวนี้ขมๆ เนี่ยสุกแล้วบักเขียลงพี่น้องมา คั่วใส่กันอีก คั่วใส่บักเขียพี่น้องมา คั่วเนี่ยใส่บักเขีย เพิ่นว่าคั่วเนี่ยใส่บักเขียพายเนี่ยไปเก็บบักเดีย <laughs> แต่ทางคนเพิ่นก็มักใส่อันนี้พี่น้องเนี่ยใส่เลือด เป็นนมใส่จังหน่อย ใส่จังหน่อยนะพี่น้องเลือดจังแซ่บเนาะ เนี่ย ปิดฝาจังหน่อยพี่น้องให้มันสุกก่อน ปิดฝาไปจังหน่อยพี่น้อง ปิดฝาให้บักเขือสุกจังหน่อย ยังมาเบิ่งอีกมาซีมพี่น้องมันก็ใส่ใบแมงลักแล้วก็อีตู่พี่น้องเนาะ ก็ชิมเบิ่งก็ถ้าแซ่บก็คือ เรียบร้อยครับ นี่พี่น้องปิดฝาไว้จังหน่อย ให้มันสุก จังหน่อยมาซีมพี่น้องสิแซ่บหรือบ่แซ่บ มาติดตามเพื่อน อ่าจังหน่อยมาซีมแซ่บบ่แซ่บ หอมไหมพี่น้องหอมแล้วหอมแล้ว อย่าผักอีตู่มาใส่ก่อนพี่น้องพี่น้องผักอีตู่มาแล้วพี่น้องเด็ดใหม่ๆจากสวนครับ นี่ใหม่ๆหอมๆใส่เข้าไปเลย อร่อยพี่น้อง อ่อมเนี่ยพี่น้องอ่อมเนื้อใส่บะเขือ อ่อมเนื้องัวใส่บะเขือพี่น้องเนาะมากินข้าวนำกันแซ่บๆครับ พี่น้องท้ายนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจ ให้กันในคลิปใหม่ต่อไปพี่น้องเนาะพบกันใหม่อีกคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ